คุณพ่อทั้ง5ท่านและพี่มาสเตอร์และเพื่อนๆและน้องๆทุกคนครับ ผมชื่อยอแซฟกำจรเดชจ่าเตครับ อยู่ชั้นม.6 ครับ ผมเลือกเพลงทุกสิ่งเพื่อทุกคนครับ สาเหตุที่ผมเลือกเพลงนี้ก็เพราะว่าผมได้ไปร่วมงานท่านวีระรู้สึกเพลงนี้มันทัดใจผมมากเลยครับ ก็เลย
ท่านวีระ
นึกถึงดีนะครับ
แล้วจะมีอะไรฝากสักเล็กน้อยก่อนที่จะร้องไหมครับฝากกับท่านผู้ชมนะครับ
ก็จะพยายามสุดความสามารถนะครับ
โอเคผมเตรียมรับชมและรับฟังได้ครับผม
จะมีใครพาเราให้ไกล จากรักขององค์พระเจ้า ความทุกข์ใจหรืออันตรายก็ไม่ทำให้เราหวั่นไหว รู้พระองค์อยู่ข้างกายในแค่ไหนก็ไม่เคยหวั่น และทุกๆวัน จะเดินตามพระองค์ ให้ทุกสิ่งเพื่อทุกคน มอบทุกอย่างเพื่อทุกคน ทำทุกทางเพื่อข่าวดีของพระองค์ แม้ต้องเจอความสุขใดๆหรือต้องเจอความทุกข์ใดๆแต่เรามั่นใจ ว่าพระพรมีเพียงพอ เสมอ และจะทำทุกสิ่งได้ในพระเยซู ผู้ทรงเสริมกำลัง แต่บัดนี้มีองค์พระคริสต์ที่มีชีวิตในเรา และเป็นพลังได้อยู่ในใจเพื่อไปในทุกแห่งหน ให้ทุกคนรู้ว่า ไม่มีสิ่งไหนที่มีคุณค่าเกินไปมากกว่า ได้รู้จักพระองค์ ให้ทุกสิ่งเพื่อทุกคน มอบทุกอย่างเพื่อทุกคน ทำทุ ทางเพื่อข่าวดีของพระองค์ แม้ต้องเจอความสุขใดๆหรือต้องเจอความทุกข์ใดๆแต่เรามั่นใจ ว่าพระพรมีเพียงพอ เสมอ และจะทำทุกสิ่งได้ใน พระเยซูผู้ทรงเสริมกำลัง ความรักนั้นเป็นพลังผลักดันชีวิตของเรา ให้มีชีวิตเพื่อองค์พระคริสต์และเพื่อทุกคน ให้ทุกสิ่งเพื่อทุกคน มอบทุกอย่างเพื่อทุกคน ทำทุกทางเพื่อข่าวดีของพระองค์ แม้ต้องเจอความสุขใดๆหรือต้องเจอความทุกข์ใดๆแต่เรามั่นใจ ว่าพระพรมีเพียงพอ เสมอ และจะทำทุกสิ่งได้ในพระเยซู ผู้ทรงเสริมกำลัง
สุดยอดเลยครับผม จากเพลงนี้ผมก็ได้ยินเป็นครั้งแรกเหมือนกับน้องเนาะงานท่านวีระเนาะที่เขาได้รับการแต่งตั้งใช่ไหมไม่ผิด ก็คือเป็นเพลงที่เพราะเลยทีเดียวนะครับผม ก็ลำดับต่อไปก็ขอกรรมการนะครับผมท่านแรกนะครับผมคุณพ่อพัดพงศ์นะครับผมจะผมได้ทำการ ใช่ครับผม
ให้พ่อเป็นคนแรกพูดให้มันสั้นๆนะฮะ สิ่งแรกนะครับที่เราฟังเมื่อกี้ถามว่าอารมณ์เพลงแล้วก็ด้วยบทเพลงทุกอย่างนะครับพ่อฟังต้นๆนึกว่าดีจราดมาเองนะครับนะใช่ไหม ดังนั้นเวลาที่ร้องก็เลยรู้สึกว่าติดสำเนียงดีจราดเยอะไปหน่อยนะฮะ สิ่งสำคัญคือเราต้องร้องเพลงนี้แต่บางทีถ้าเราฟังเพลงหรือว่าฟังสำเนียงของใครคนหนึ่งที่เรารู้สึกชอบใช่ไหมครับเราก็พยายามจะร้องให้เหมือน แต่ในความเป็นจริงแล้วเราต้องร้องเพลงในสำเนียงของเราแล้วในความรู้สึกของเราหรือว่าน้ำเสียงของเราอันนี้สำคัญกว่า และสิ่งที่พ่อฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีบางช่วงเพลงที่รู้สึกว่าเสียงเริ่มต้นกับช่วงกลางเพลงท้ายเพลงมันเหมือนก็ร้องไปแล้วรู้สึกว่าเสียงมันเริ่มหายไปแกว่งไปหรือว่าบางทีก็รู้สึกว่าเหมือนร้องคนละคนเลยนะฮะดังนั้นอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าพลังของเสียงของเราแม้แต่ในการที่จะร้องไปบางทีมันความตื่นเต้นด้วยแม้กระทั่งดนตรีด้วยร้องกับดนตรีก็สำคัญครับ โน้ตเพลงบางทีการซ้อมนะฮะกับดนตรีบางทีก็อันนี้เป็นการที่เราต้องนัดแนะกันดีๆแต่เวลาที่เราร้องไปแล้วถามว่าฟังโดยภาพรวมถามว่าดีไหมถ้าพ่อต้องบอกว่าดีมากนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าความ feeling กับเพลงหรือว่าความรู้สึกที่ร้องออกมาถ่ายทอดทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าสัมผัสกับเพลงนี้อันนี้ก็สำคัญทำให้พ่อรู้สึกว่าเป็นภาพรวมแล้วถือว่าสุดยอดนะครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ลำดับต่อไปก็ขอคุณพ่อศักดิ์นะครับผมได้คอมเมนต์กับ น้องตัวนะครับผม
เป็นไง เพื่อนเราร้องเพลงเพราะไหมครับ เพราะนะโอเค นั่นหมายความว่าเป็นกำลังใจให้ละแล้วมีเพื่อนของเราให้กำลังใจเรา จากสิ่งที่ฟังนะ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคนแรกคนที่สองนี้ แต่ว่า สำหรับเราเนี่ยนะ พ่อมองดูแล้วเลือกเพลงที่ยากนะ แม้ว่าเราจะประทับใจเพลงนี้แต่การเลือกเพลงมันเป็นสิ่งที่ต้องดูบุคลิกของตัวเองนะ บุคลิกของเราเนี่ยเวลาที่ขึ้นมาร้องปุ๊บ ดีใจที่ ยิ้มทันทีเลยมีท่าทางที่แสดงออกมาได้อย่างเป็นเหมือนกับนักร้องนะก็คือบุคลิกสามารถที่จะ เก็บสายตาผู้คนได้นะเก็บสายตาผู้คนได้นะอันนี้ชื่นชมในสิ่งที่ทำนะในสิ่งที่ทำ แต่บังเอิญว่าร้องเพลงใช้เพลงยากไปหน่อยนะแล้วเพลงเนี้ยมันจะมีเป็นช่วงของมันนะเดี๋ยวร้องเดี๋ยวหยุด การหายใจไม่ทันนะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเพลงเนี้ยร้องยากมากนะให้พ่อร้องพ่อก็ยังร้องไม่ได้เลยเพลงเนี้ยเพราะว่า มันมีหยุดเป็นช่วงๆนะเพราะฉะนั้นมันจะเหนื่อยสำหรับการร้องเพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้พ่อตีบอกชัดเจนเลยพอร้องไปสักระยะหนึ่งเหนื่อย พอเหนื่อยแล้วมันพลังมันไม่ออกอะนะพลังมันไม่ออกในตอนท้ายนะเพราะว่าเราเต็มที่กับตอนแรกแล้วพอหลังๆมาพอเหนื่อยปุ๊บมันก็จะเริ่มแผ่วแผ่วตอนที่เวลาที่จะต้องเขาใช้คำว่า ลากยาวพอลากยาวปุ๊บหรือเปลี่ยนคีย์ปุ๊บ เอาละเสียงมันแกว่งทันทีเลยนะเสียงแกว่งตรงนี้เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเลือกเพลงยากแต่ถามว่าโดยภาพรวมเนี่ยร้องได้ในระดับนี้พ่อชื่นชมเลยว่าดีมากเลยนะดีมากเลยนะแต่อาจจะเป็นไปได้ว่า ใช้ เพลงที่มันยากนะเพลงที่ยากไปหน่อยแต่เราประทับใจเพลงนี้ในสิ่งที่พอประทับใจเราก็เลยใช้เพลงนี้มาเป็นเพลงที่ ร้องก็ไม่เป็นไรแต่ว่าชื่นชมในสิ่งที่เราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วนะวันนี้ครับ